มาครับพี่น้องมื้อนี้ลาบเหนียวลาบเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้แกนโจโก้บู๊ยป่านลาบงานแต่งครับพี่น้องพากับบ้านๆเฮาครับมื้อนี้เอ้ยตับแม่มันคือโศกคือหมานทักแท้
ข้อยเป็นคนลาบเอง
โอ้โห
ใส่
อืม อืม
ผักนางเลิศ
อืม
ผักอีเลิศบ้านเรา
อืม สวัสดีครับมิตรเรียนแฟนที่กันหาดสู้ขุดสุขคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้ลาบเหนียวลาบเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้แกนโจโก้บู๊ยป่านลาบงานแต่งครับพี่น้องพากับบ้านๆเฮาครับมื้อนี้ อาผักคุณเลิศครับพี่น้องผักกาดซอยผักกาดแซ่บ้านเฮาครับทั่วผอกทั่วผู้บากลิ้นฟอกลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย
มือเด้
พี่ เอ้าบักเคียกับฟ้าตูนค้อนไปไปอูดรูดแล้วที่นี่ มาครับแซ่บๆกันครับพร้อมลูกโดด
เหนียวเหนียวคักอีหลีเดะพู้นน่ะพู้น้น่ะ
โอ จัง ไปซื้อต้านตีสามเหมือนพี่น้องไปครับน้องวันศิล
พี่น้องว่า จ้ำให้เพิ่นก็เว้าแหน่ว่าเอาให้ไผแต่ว่าเว้าในใจอยู่เด้อจ้ะ
แม่น สิให้สู่คนก็บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยจะเป็นผู้ใดเนี่ย
บ่ อั่น เอาให้เจ้า ให้เจ้ามาเจ้าเป็นเจ้า
เฮาก็ระลึก ที่เจ้าที่เจ้าทางพุ่นล่ะพี่น้องครับเว้าในใจครับเพิ่นก็หุ่นยินคือเก่าแล้วครับมาเว้าพูนเว้าพี่ครับพี่น้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันครับมื้อนี้ลาบเหนียวลาบเหนียวครับ เอ้ยตับแม่มันคือโศกคือหมานทักแท้
ข้อยเป็นคนลาบเอง
โอ้โห ลาบเหนียวเหนียว
พู้นน่ะ ใส่
อืม โอ้จัง อืม กาจ้า โอ้ขึ้นดังเฮียนเลยพี่น้องเลย ใจหักแท้เนี่ย
ขอโทษขออภัยผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเด้อจ้ะ
แม่นครับ อืม
ครับ
นี่กินเนียบกลับมา
ผักนางเลิศ
อืม
ผักอีเลิศบ้านเรา อยู่หม้องสิเละ
โอ้ จังพี่น้องเอ้ย อืม ว้า แซ่บพี่น้อง
ต้องใส่เลือดหลาย
แขนโจโก้เลยเนอะ
เคียงเนื้อบาง มันน้ำปอก
น้ำปอม นี่หลังมันจังเนาะ จัง เหนียวตุยๆเลยพี่น้องครับข้าวคั่ว คั่วเองครับพี่ก็ คั่วเองมันเลยหอม อืม จังครับพี่น้องครับ ตัวผู้
แซ่บครับ เขาก็ใหญ่ลง เป็นคำ ปมมือด้นเอา
โอ้โหมันคำบรรยายครับพี่น้องเลย ว่า โอ้ตับตกเลยพี่น้องเลย ขึ้นมา ไม่รู้เขาก็เลยกินกับพี่น้องผักกาดก็ โอ้กูได้เห็นหลามแต่ยอดดากตมจ้ะ แซ่บครับ โอ้ หอมเพิ่นดังหินเลย ปะตัว เสียงเลือดเตี๋ย ก็มันสากตามลงข้อดังอึกอึก อืม นี่ยัง
เจอกับท่วงก็คักให้แน่นะ
มันลืมแห้งกูบาดเนาะ
ลืมเอาโหระพามากิน เอเล่อยู่
เอียง
โหระพา
เว้ย โอ้ ดีใจเป็นไง
ถ่วงคนรู้ไร มาเด้อจ้ะพี่น้อง
แซ่บมากครับ
มองบอน ตับก็หวานดีค่ะ เอ้า เมื่อมันสั้นเลยพี่น้องอย่ามันเหี่ยว
เรียบลิ้นเนาะครับเอา ตับเออ
แทนหน้าก็มีเด้
อู้จางจางจาง หวานเหนียวตุยๆอยู่ สีงาม เลยหลักแซ่บ ตุ๋ยกันมา โอ้
แซ่บคักอีหลีพี่น้อง บ่บอกคำอื่นดอก
มา โอ้ขึ้นดังเลยผักกาด
ขมอำลำมาก ใส่เพียไหม
ใส่อ่อน
ขมอำลำเนี่ย หมมหน่วยบ่ได้หน่วย
เผ็ด
แก คือเบ้าแหยม แต่อ่อนก็มี กินแต่ปลาอะไร
มา
กินอยากกินสินพี่น้อง
เปลี่ยนเมนูน้ำครับ เกิดออกเก็ตเหรอ เออตอนนี้มีว่าเขานะคือ รับเดี๋ยวคือเก่า ข้าวขัวตำเวียงมันหอมเนาะ งำถึงไม่เข้าตาไหม ไอ้พ่อ <coughs> โอ้ แม่นยัง
ข่อยพอใจ
แซ่บหลายเห็นเรากินแซ่บอ่ะ
แม่น
เสี่ยงว่าผู้ใดเห็นเรากินแซ่บผู้นั้นมีบุญแล้วว่ะ ไม่ยัง
เจ้าบังงูเขียวตัวนั้น
โอ้ยตกใจหมด
ปลาตุ่งใหญ่เลย บังเฮากิน
เอากินข้าวเอาละ เอิญมากินนั่นสั่นละมาแล้วพี่น้อง
หางูเขียวตัวใหญ่เลยพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นเด้
เว้ย
หางใหม่บ่บ่ใหม่ดอก
เห็นเอากินข้าวก็อยากนำ
ไปแล้ว เออว่ะ
ตกใจหมด
อยู่ทั้งต้นเขาไหมพี่น้อง เอออย่าบอกแต่ว่ามาผีสิ ก็บอกเด้อมันเหลียวเบิ่งมาทางนี้เด้ไปว่า
ไปแล้ว
ไปอิ่มหรอแม่
เดี๋ยวข้ามกัน จับแม่ไปหน่อย
กวนเอากวนเอาพี่น้องเอ้ยมันแซ่บไหล
อย่าใส่วัน
แซ่บ
เฮ้ย จัง
แซ่บอี แซ่บเพราะแซ่บแน่พี่น้องมื้อนี้
อืม
แบบว่ามันฟักอะมันเหนียวดี
จริงงาม
ติดมีดว่าซั่นเว้ย ติดถึงติดถึง
หอมครับติ่นแล้วมาหอม เนาะ แต่พี่น้องเลยย่ำถือกัน <laughs> ย่ำผิดกันค่าฟ้าเขาพวกนี้ครับ อาจารย์ครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่ยังเอ่ยย่ายสุขุนสุขุสุขคนครับ เอามื่อนี้ครับลาบเหนียวแซ่บผักแซ่บเนี่ยครับพี่น้องต้องสัมผัสด้วยตนเองครับคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาไหมครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง